ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้ เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้า เฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวัน เฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติ เฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์ เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ในช่วงกลางวันของวันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจต่างๆนะคะ ก่อนที่จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์กันนะคะ ก็มาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจรอบโลกกันกับอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสิริบูลครับคือเมื่อวันที่สี่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมวันที่เราคุยกันและบันทึกไว้เนี่ยรายการเนี้ย
ค่ะ
วันที่สี่ก็เป็นวันชาติ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาใช่ไหม เอ่อก็ฉลองวันชาติกันทุกปี วันนี้ผมก็จะมาเล่าสรุปสักหน่อยหนึ่งนะว่าวันชาติอเมริกามันมันมีความเป็นมายังไง
ใส่เสื้อธงชาติ ใส่เสื้อธงชาติอเมริกาเลยใช่ไหมคะ
นะ
นี่นี่อาจารย์ใส่เสื้อแบบเป็นลายธงชาติอเมริกัน
ก็ปกติก็ แต่งตัวตามสปอนเซอร์นะครับ
<laughs>
คุณสิริบุตรผมนี่ได้รับสปอนเซอร์ทางการศึกษาจากสหรัฐอเมริกานะเพราะฉะนั้นที่เขาพูดกันว่าซอฟต์พาวเวอร์อเมริกาจะครอบงำผมถูกครอบงำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะก็คือ
อ่า
อเมริกาจ่ายเงินให้ผมเรียนหนังสือ
ค่ะ
มัธยมนะ เอ เอฟ เอส หนึ่งปี <laughs> นะฮะปริญญาเอกที่ University of Pennsylvania ทั้งห้าปีนี่มหาลัยที่จ่ายเงินผมนะครับคือมหาวิทยาลัย Harvard นะฮะไม่ได้เรียน Harvard แต่ Harvard จ่ายนะเรียนที่ UPenn มันผมก็เป็นหนี้บุญคุณวัฒนธรรมคุณภาพทางการศึกษาของอเมริการวมแล้วหลายล้านบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
หกปีเต็มๆนะบอกให้ทราบว่าผมจะลำเอียงไปทางไหนนะครับ
อ่า
ขณะเดียวกันผมก็เป็นหนี้บุญคุณประเทศที่ยากจนและเป็นประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่แห่งโลกชาติหนึ่งคืออินเดีย
ค่ะ
รัฐบาลอินเดียก็จ่ายเงินให้ผมเรียนปริญญาตรีปริญญาโทผมได้ทุนรัฐบาลอินเดีย อีกห้าปี ผมก็เป็นหนี้บุญคุณประเทศที่ยากจนและเก่งเทคโนโลยีกำลังจะมั่งคั่งขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ตกลงผมเนี่ยชีวิตสับสนถูกดึงด้วย <laughs> ตะวันออกกับตะวันตกนะไม่มีปัญหาแต่ผมขอบคุณที่การศึกษาที่ได้มาจาก ที่ที่จนสุด กับรวยสุดเนี่ยทำให้เรามองโลกได้กว้างขึ้นแต่ถ้าพูดถึงอเมริกานะครับ นี่บุญคุณที่มนุษยชาติอยากจะเป็นถ้าต้องการนะครับก็คือหนึ่งการศึกษา เอ่อแต่ว่ามหาลัยที่ไม่ใช่ Ivy League เยอะไปหมดไม่ต้องอธิบายแล้วกันนะครับเอ่อ มันประเทศเนี้ย ให้ความรู้ให้การศึกษาแก่คนทั้งโลกถ้าได้เข้าไปเรียนนะครับเยอะไปหมดคนจีนเนี่ยส่งเด็ก นักเรียนไปเรียนมัธยมเนี่ย หลายแสนคนนะที่อยู่ในอเมริกานะไม่นับพวกในมหาลัยแล้วก็นำความรู้เทคโนโลยีต่างๆกลับมาพัฒนาตัวเองคนไทยก็เหมือนกันครับนักเศรษฐศาสตร์นักการเมืองอะไรก็แบบนั้นเพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ย เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยได้เอกราชมาสองร้อยสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
อืมค่ะ
ก็เคลื่อนย้ายจากการเป็นประเทศที่มีความกล้าหาญ รบพุ่งทำสงครามกับเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษนะฮะที่ไปตั้งอาณานิคมและปกครองอาณานิคม ที่อเมริกาอยู่ทางฟากตะวันออกสิบสามรัฐหลังจากนั้นขยายพื้นที่ไปทางตะวันตกเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยก็นำความรู้นำวัฒนธรรมนำประวัติศาสตร์และนำความ รุนแรงและเอาเปรียบชนพื้นเมืองปนไปด้วยนะ ตั้งแต่อาณานิคมแห่งแรกเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด นะ แล้วก็ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปีต่อมาเนี่ยก็เกิดเป็นสิบสามรัฐทางภาคอีสานของอเมริกานะ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย ก็มีการประชุมถึงความขัดแย้งอะไรต่างๆของพวกอาณานิคมนะ แล้วก็วันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก สี่ร้อย เอ่อ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว นะจนนับถึงวันนี้นะครับ ก็ประกาศเอกราช นะเขาเป็นอาณานิคมมายาวนาน มันทนไม่ไหวมันต้องการเอกราชมันต้องการความเท่าเทียมกันอันนี้เป็นปรัชญาตะวันตกเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ประชาธิปไตยแต่ว่าบังเอิญ เขาเป็นสาธารณรัฐเมื่อเป็นเอกราชปุ๊บเขาก็ไม่มีระบอบ กษัตริย์ใช่ไหมเป็นระบอบประธานาธิบดีหลายประเทศนะที่เป็นเอกราชแล้วเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษก็ยังคงเป็นเครือจักรภพยังเอาพระราชินีเอาพระเจ้าแผ่นดินหรือพระเจ้าชาร์ลที่สามอะไรเนี่ยของอังกฤษเป็นประมุขอยู่ออสเตรเลียแคนาดาอะไรพวกนี้อันนี้แล้วแต่ประวัติแล้วก็
ค่ะ
วิวัฒนาการของการเมืองแต่ผมเพียงแต่จะเล่าเฉพาะอเมริกาว่าการเวลาผ่านมานะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยประชาธิปไตยในอเมริกาเนี่ย ก็ ยังคงเหนียวแน่นอยู่แต่อาจจะถูกกัดกร่อนด้วย คนรุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะอายุมากแล้วที่มีความรู้สึกว่า เป็นพรรคแบ่งพวกนะกลุ่มโดนัลด์ทรัมป์อะไรพวกนี้ก็เริ่มจะทำให้ประชาธิปไตยเสื่อมถอยนะฮะ ก็อาจจะใช้กำลังบ้างไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งบ้างอย่างที่เราทราบกันดีแล้ว งั้นการเวลาแห่งประชาธิปไตยผ่านมา สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่อเมริกาเนี่ยถ้าถ้าพูดในภาพรวมๆอย่างกระชับสั้นๆในรายการเราเนี่ยนะ ประชาธิปไตยชะงักลง
อืม
นักวิจารณ์บางคนที่เป็นนักวิชาการในอเมริกาหรือแม้สื่อสารมวลชนก็มักจะบอกว่านอกจากชะงักแล้วอาจจะถดถอย
อืม
ต่างชาติ เข้าไปมองดูอเมริกาก็พบว่าถดถอยอันนี้จะดูได้ในงานวิจัยบางจุดนะครับที่ผมตามอ่าน
ค่ะ
แต่สรุปก็คือว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประชาธิปไตยมาสองร้อยสี่สิบกว่าปีเนี่ย เป็นแบบอย่างที่โลกควรเอาอย่างแหละ แต่ตัวเองตอนนี้เริ่มถดถอยจะเห็นว่าทุกวันนี้ก็ยังทำคดี ที่โดนัลด์ทรัมป์ ไม่ยอมรับผลเลือกตั้งแล้วก็ยุยงให้ประชาชนไปทุบไปทำลายอาคารรัฐสภาอยู่อันนี้ก็เป็นช่วงถดถอยของประชาธิปไตยแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องปลีกย่อยนะคุณจะเห็นว่า พรรคทั้งสองพรรคเนี่ยไม่ยอมรับความถดถอย <laughs> ก็ยังเถียงกันอยู่เรื่องปัญหาของอเมริการีพับลิกันไม่ยอมรับว่า อดีตประธานาธิบดีของตัวเองโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำผิดนะครับ ส่วนฝ่ายเดโมแครตก็ก็เลยเดินหน้าต่อไปแล้วก็ยังมีหลายส่วนในอเมริกาที่เริ่มมีความรู้สึกว่าจะเป็นอนุรักษ์นิยม ไม่คำนึงถึงประชาธิปไตยบ้างเช่นนะ
อืม
บางรัฐ เริ่มประกาศว่า หนังสือเรียนนะที่พูดถึงเรื่อง แอล จี บี ที นะพวกเลสเบี้ยนพวกเกย์พวกทรานเอ่อเซ็กชวลอะไรพวกนี้นะพวกที่แปลงเพศอะไรต่างๆเนี่ย หนังสือเรียนในโรงเรียนเนี่ยต้องไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคนก็เริ่มถกเถียงกันว่าอ้าวก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะสินะ
อืม อืม
เอ่อแล้วก็มีกฎหมายบอกว่า จะดูแลชีวิตที่อยู่ในท้อง หรือว่าจะให้ทำแท้งได้นะมันก็จะมีเป็นพวก เอ่อ pro life นะอันนี้ก็เป็นเรื่องยาวนานมาหลายสิบปีแล้วนะครับ pro life ก็คือว่ากลุ่มความคิดเห็นที่คิดว่าเราจะต้องรักษาชีวิตจึงไม่ทำแท้งนะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่ม pro choice ก็คือเป็นทางเลือกของผู้หญิงนะเพราะว่าเขามีเสรีภาพในร่างกายของเขาเมื่อเมื่อชีวิตมันไม่ไม่สะดวกไม่ปลอดภัยเพราะว่าตัวคนเดียว
ค่ะ
ถูกทำให้ท้องแล้วใครจะเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องถ้ายังไม่ถึงกำหนด ควรทำแท้งได้ก็ทำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เถียงว่าเราอยู่ประเทศประชาธิปไตยหรือไม่ในอเมริกานะครับเราจะเคารพสิทธิ์ของบุคคล หรือว่าเราจะเคารพ บริบททางศาสนา แคทอลิกเนี่ยสำคัญเลยนะครับเขาจะไม่ทำแท้งนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
ก็เป็นข้อถกเถียงปลีกย่อยเรื่องประชาธิปไตยแต่แกนหลักเนี่ย เมื่อสองวันที่ผ่านมาผมก็อ่านบทความของนักเขียนบทความคนหนึ่ง ในหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์เขาบอกว่าอยู่ไม่ต้องห่วง Democracy in America is alive and well ก็คือยังมีความเชื่อมั่นว่ามันจะ ทะเลถลายหลงทางไปทางไหนอย่างที่โลกเฝ้ามองเนี่ยมันก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นพอไปดูนโยบายต่างประเทศนะครับคุณสิริบูล ตั้งแต่ประธานาธิบดีไบเดน เข้ามารับตำแหน่งหรือตอนช่วงหาเสียงละแกจะเขียนบทความลงในวารสาร Foreign Affairs ผมเก็บไว้แล้วก็อ่านนานแล้วล่ะอันนี้เพราะแกได้รับตำแหน่งมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวอีกปีสองปีแล้วก็จะเห็นว่าแกจะลงใหม่นะครับ <laughs> ไม่รู้ร่างกายจะไปไหวหรือไม่นะครับรู้สึกว่าเดินเหินก็ลำบากละพูดจาก็ติดติดขัดขัดแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าบอกว่าก็จะ นำอเมริกาให้กลับเป็นแชมเปี้ยนของโลกต่อไป โดยเฉพาะเรื่องประชาธิปไตยอันนี้เป็นนโยบายที่อเมริกาพูดถึงว่าถ้าอเมริกาไม่เป็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบอย่างให้โลกได้เนี่ย แล้วอยู่ผ่านมาเป็นตัวอย่างตั้งสองร้อยสี่สิบกว่าปีแล้วตอนนี้คุณเกิดไม่ใช่เนี่ยนะเหมือนจะไม่ใช่แล้วแล้วนะเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ Washington Post ก็ยังทุกวันนี้ยังยังมีคำขวัญใต้หัวหนังสือนะครับว่า Democracy dies in darkness
อือหือ
นั่นยุคโดนัลด์ทรัมป์
อืม
แต่คำนี้ยังอยู่ก็แปลว่าประชาธิปไตยในอเมริกาในทัศนะของ Washington Post เนี่ยมันตายท่ามกลางความมืดน่าจะเริ่มตั้งแต่ยุคที่โดนัลด์ทรัมป์กีดกันสื่อมวลชน
ค่ะ
ลำเอียงเข้าข้างและบิดเบือนข่าวสารมี
ค่ะ
fake news อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของดอนของโจไบเดนและเดโมแครตเนี่ยหรือรีพับลิกันก็ควรจะทำหน้าที่นี้ด้วยนะคือดึงความเป็นประชาธิปไตยกลับมาให้โลก เชื่อถืออีกนะตอนนี้ชักจะหวั่นไหวบางคนมองจีนใช่ไหม ไม่เห็นเขาเป็นประชาธิปไตยเขาก็รวยใช่ไหมถ้าถ้ามองแบบวัตถุนิยมนะไม่มองแบบจิตนิยมนะครับไม่ได้คิดถึงว่าคนที่ต้องการเสรีภาพในเมืองจีนเขามีความทุกข์แค่ไหนนะผมไม่รู้นะแต่ว่ามันมองด้านเดียวจีนก็รวยขึ้นรวยขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือประเทศอื่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยก็จะเริ่มแพ้จีนจีนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างไอ้นี่แหละ เป็นอำนาจนิยมหรือว่า คอมมิวนิสต์นะครับเพียงว่าเปิดโอกาสให้ทำมาค้าขายแต่ถ้าเองพูดมากนะ <laughs> นะเศรษฐีใหญ่ๆรวยเป็นพันล้าน คนจีนอ่ะเอ่อ ไอ้อาลีบาบาชื่ออะไรนะไอ้
มาเข้ามาค่ะ
แจ็คมา <laughs> เห็นไหม พูดมากตำหนิรัฐบาลหายไปสองปีสามปียังไม่กลับมาเลยนะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้
โดดปุ๊บหายไปเลย หายไปเลย
เคยแวบๆได้ยินเห็นให้สัมภาษณ์บ้างไหมแต่ว่า บอกให้รวย ปล่อยให้รวยแล้วอย่ามาลุยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของฉันฉันจะครองอำนาจต่อไปเพราะฉะนั้นมันมีข้อดีข้อเสียแต่ถ้าเกิดอเมริกาเสียหายเรื่องประชาธิปไตยแล้วไม่ดึงมันกลับคืนมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าอเมริกา และประชาธิปไตยไม่ใช่แบบอย่างนะโลกก็จะงงว่างั้นเอาไงดีเอาแบบจีนไหม อันนี้จะเสียหายนะเพราะฉะนั้นก็สรุปอย่างนี้ว่าถ้ามันกลับมาได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนอดีตนะ
ค่ะ
การขยายประชาธิปไตยไปยังพันธมิตรทั่วโลกเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องมือในการหามิตรมากขึ้น มากกว่าจีนที่มีเครื่องมือในการให้เงินกู้ลงทุนรถไฟฟ้าให้ก่อน <laughs> อยู่จ่ายทีหลังเมื่อก่อนจะขอหุ้น เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับเอ่อคือจีนเนี่ยจะเข้าใจว่าเขาจะเอาเงินคืนเนี่ยก็ระยะยาวเพราะฉะนั้นการต่อสู้เรื่องอื่นๆให้เขาสู้ไปนะครับสำหรับผมมองว่าอเมริกาต้องเอาประชาธิปไตยกลับมาให้ได้นะแล้วชาติอื่นจะได้ถือเป็นเครื่องมือในการสร้างชาติแล้วก็ยอมเป็นมิตรกับอเมริกาที่มักจะไม่ค่อยได้ช่วยเรื่องเงินเงินกู้อะไรเท่ากับที่จีนช่วยหรอกนะครับ
อืม ค่ะ
การต่อสู้เรื่อง เศรษฐกิจกับอุดมการณ์ครับ
เออจริงๆอยากจะตั้งคำถามอาจารย์เดี๋ยวไว้ฝากถามครั้งหน้าแล้วกันว่าถ้าเอ่อประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาถดถอยอาจารย์มีมุมมองว่ามีประเทศไหนที่จะเป็นต้นแบบประชาธิปไตยในช่วงเวลานี้บ้างฝากคำถามนี้ไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาขอคำตอบแล้วกัน
ก็ โอเคตอบเลยก็ได้อย่างสั้นๆก็คือว่าถ้าประเทศไทยไปดูที่อังกฤษครับคือไม่ต้องไปเรียน Harvard เอ็ม ไอ ที นะไปเรียน Oxford Cambridge และอื่นๆนะครับจะเห็นว่านั่นคือประชาธิปไตยที่ยั่งยืนในระบอบที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและมีรัฐสภาไทยดูที่นั่นเลย แล้วก็ปรับกันยังไงไปดูเลยครับ
อืม ค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลและดิฉันศิริบูรณัฐพันธ์ใน
จบ
News from Home ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนพบกันวันจันทร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว